สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมลนะครับ เป็นของช่างหลวงวิจิตรนฤมล เป็นพระในยุคปลายนะครับ เป็นองค์ที่เพื่อนสมาชิกกล่าวขานกันเยอะในคลิปก่อนหน้านี้นะพ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงแล้วนะครับ บางท่านบอกว่าพิมพ์เจดีไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เป็นพิมพ์เจดีนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์นะครับองค์นี้ เพราะว่าท่านดูฐานนะนะครับ ฐานเนี่ยเหมือนเจดีท่านว่าอย่างนั้นนะเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ถ้าพิมพ์เจดีเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งนะครับ ฐานก็จะโยมากกว่านี้นะครับเนี่ยถึงจะดูเฉียงกันขึ้นเหมือนเจดีนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ชัดเจนนะครับ ท่านถามมาแต่ว่าพ่อใหญ่มหาไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบนะครับ จึงนำมาตอบในที่นี่นะครับ ไม่ใช่เป็นพิมพ์เจดีเป็นพิมพ์ใหญ่นี่แหละครับ เป็นพระในยุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีโดยประมาณของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ เราก็จะเห็นพระพักตร์เนี่ยเป็นวงรีเลยนะครับ ซุ้มระฆังเขาก็จะมีรอยปริรอยแตกนะ ถ้าเจดีเนี่ยก็จะอวบใหญ่มากกว่านี้นะครับ แล้วก็จะโยให้เห็นชัดเลยนะครับ ดูด้านหน้าแล้วมาดูด้าน เห็นไหมครับนี่ ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยด้านหลัง เห็นไหมครับ รอยปิรอยแตก เขาจะไม่ไม่เป็นคมสันเลยทีเดียวก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับมีเนื้อเกิน มีรอยบอบช้ำนะ ด้านข้างเขานี่จะเป็นลักษณะการปาดนะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับตรงนี้ เราเห็นเต็มองค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ได้ดูกันแบบใกล้ๆนะ เป็นกล้องขยาย กล้องขยายก็ราคาไม่แพงนะครับ เครื่องนี้ไม่ถึงหมื่นบาทนะ เพื่อนสมาชิก ไม่ถึงหมื่นบาทนะครับ ท่านใดเข้าไปหาซื้อได้นะ ในในเน็ตแล้วก็มีนะครับ แต่พอพอดูได้นะ พอได้ส่อง พอได้นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับเนี่ย เราดูพระอุระท่านนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็น บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนะครับถ้าเป็นทรงเจดีย์ก็จะอีกอย่างหนึ่งเนื้อด้านในก็อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู เหมือนกับมีบ่อน้ำตานะผุดขึ้น เดี๋ยวเราจะเห็นเป็นลักษณะก้อนมวลสาร ติดชัดเจนนะครับนี่พระพักเป็น วงรีเลยนะครับ โคนเกศนี่อวบปลายนี่จดที่ซุ้มระฆัง ที่พระมหากล่าวข้างต้นนะครับนี่ เราจะเห็น เห็นไหมครับนี่ ม้วนยุบย่นหดเลยนะครับนี่ ม้วนยุบย่นหด แล้วก็การแตก การแตก ลาย ของเขานี่ก็เป็นระเบียบนะ ไม่สกปรกเลอะเทอะนะอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูนะครับ ดู ลักษณะ ลักษณะมือขวา ประกบ มือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นเนี่ยปลายพระบาทเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับปลายพระบาท เพื่อนสมาชิกดู ฐานแต่ละฐานเป็นไงครับ คมนะครับคมชัด เราเห็นร่องรอยการปริ การแตก เป็นธรรมชาตินะครับนี่สวยงาม สวยงามเป็นธรรมชาติ งดงาม เราเห็นไกลๆอย่างเงี้ย เราลองมาดูด้านหลังบ้างนะครับเป็นยังไง เนี่ยด้านหลังฉ่ำเลยนะครับรอยปูไต เนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับนี่ เขาเรียกว่าบ่อน้ำตาแล้วก็ รอยหนอนด้นนะ เล็กน้อยนี่ผุดขึ้น ทั่วองค์พระเลยนะครับเนี่ย เนี่ยรอยปูไต่เห็นไหมครับ เนี่ยรอยปูไต่นะครับ เราดู ไกลๆแล้วเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ มาดูใกล้ๆกัน ดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่พระพักตร์เป็นไงครับโอ้โหเนื้อฉ่ำเลยทีเดียว ดูด้านหน้าเลยครับอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรหลวงศิษย์หลวงวิจารณ์เนี่ย มวลสารเขาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เราเห็นไหมครับเนี่ย ความงาม ดูคลื่น ดูลายเส้น ดูความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับ การหด เนี่ยการหด ของ องค์พระนะครับ งามและคลาสสิกมากนะครับองค์เนี่ย ดูร่องรอยการปริการแตกของท่านนะครับ มหัศจรรย์ ก็ตรงที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินี่แหละครับ ไม่มีใครมาปรุงแต่งให้เกิดขึ้นนะครับอย่างเงี้ย ดูเนื้อท่านนี่ครับ เพื่อนๆสังเกตดูเนื้อท่านนะครับนี่ แคลไซอานาคอนไนเห็นไหมครับ แล้วก็ เพาละซอกรักแร้เห็นไหมครับเนี่ย เป็นคลื่นเลยนะครับ เนี่ยเพาละเรายังเห็นก้อน ก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยคือความฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูลักษณะมือท่านนะครับ วางประกบ วางประกบไว้เลยนะครับมือเนี่ย อย่างนี้ทำให้เราได้ ได้รู้ได้เห็น ได้สัมผัส พระที่เกิดขึ้น แบบธรรมชาตินะครับ เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะครับ เราเห็นดำๆเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลักดำนะครับ เป็นลักษณะ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะครับ เกิดขึ้นในเนื้อพระ นี่เราดูใกล้ๆจากด้านหน้านะครับ พอมาดู ด้านหลังนะครับนี่ ดูเนื้อด้านหลังแบบใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำ เขาเรียกว่าเนื้อฉ่ำนะครับนี่ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเม็ด เมล็ดกล้วยหอมนะครับ กล้วยที่มีใยนะครับ มีใยมีเมล็ดเอาไปบด เพราะว่ากล้วยก็เป็นก็เป็นกล้วย กล้วยทุกชนิดก็มียางนะครับยางกล้วย เพื่อนๆดูนะครับ โบราณท่านเห็นชัดๆเลยนะครับรอยปูไตนะครับ รอยปูไต ลึกบ้างหนาบ้างบางบ้างนะ ฉ่ำเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดู ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นพระที่มีเนื้อเกินออกมาอย่างคลาสสิกมากนะครับ เรา ดู ด้านข้างนะครับ เนี่ยการโยนี่เป็นลักษณะการปาด ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเห็นไหมครับ เม็ดเหล็กไหลไฟดำนี่ ครบนะครับ <coughs> เพื่อนสมาชิกดูนะครับ การปาดปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ เนี่ยเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ <coughs> ความงาม เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เราดูทุกมุมนะครับ ความงาม งามที่เป็นธรรมชาตินะครับ รอยปิรอยแตก รอยปิรอยแตก เราดูทุกจุดนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ขอบข้าง พระแท้ดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่าย เราก็มาดูด้านหน้านะครับ ดูหลักแร้ เป็นคลื่นเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ